เทศบาลตำบลทับมา เติมความรู้การจัดการขยะเปียกครัวเรือนแก่ประชาชน และสถานประกอบการในพื้นที่ มุ่งลดปริมาณขยะ และลดค่าใช้จ่ายการจัดเก็บขยะสูงถึงปีละ 17 ล้านบาท รวมถึงสร้างรายได้จากขยะด้วย วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ที่ห้องประชุมอาคารเอนกประสงค์ 5 ชั้นของเทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายสุทิน แก้วประถม นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานเปิดโครงการขยะมั่งคั่งยั่งยืน Waste to Wealth กิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะเปียกครัวเรือนและสถานประกอบการในพื้นที่ โดยมีประชาชนและพนักงาน และเจ้าของสถานประกอบการในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีวิทยากรจากวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพรักษ์รวมใจทับมา มาให้ความรู้การเปลี่ยนขยะให้มีมูลค่า เพิ่มรายได้ นายสุทินเปิดเผยว่า โครงการขยะมั่งคั่งยั่งยืน Waste to Wealth เกิดขึ้นเนื่องจากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น โดยเทศบาลตำบลทับมาต้องเก็บขยะ และส่งไปกำจัดปีละมากกว่า 12,000 ตัน ซึ่งเทศบาลต้องรับภาระค่าขนและกำจัดขยะปีละกว่า 17 ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อม ปัญหาสุขภาพประชาชน ปัญหาความเหลื่อมล้ำของรายได้ ซึ่งต้องได้รับการแก้ไขตามลำดับ จึงได้มีการจัดทำโครงการขยะมั่งคั่งยั่งยืน Waste to Wealth ดังกล่าวขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดปริมาณขยะ ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดโลกร้อน และลดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการขยะ และต่อยอดกระบวนการ ROSES ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากขยะ สร้างรายได้แก่ชุมชน และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งเพื่อคิดค้นแนวทางพัฒนานวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมแนวทางใหม่ ที่ใช้ประชาชนในเขตและนอกชุมชนเป็นต้นแบบ การบริหารจัดการขยะและขยายผลในชุมชน ที่สำคัญเป็นโอกาสอันดี ที่ผู้เข้ารับการอบรมจะได้มีความรู้ความเข้าใจ และเกิดความตระหนักในการจัดการขยะ และเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นด้วย